สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาแกะกล่องตัว GODSIGMA นะครับ ตัวนี้เป็นงานของ Action Toy นะ เป็นตัว เอส ดี หรือเป็นตัว Mini นะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่างานนี้เป็นงานที่ค่อนข้างออกมานานแล้วนะ และหายากมากนะครับ เผอิญช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องไหว้ศาลจีนใช่ไหมก็เลยไปเดินเมกะพลาซ่าแถมนะครับ ก็เลยเจอตัวนี้มาก็เลยซื้อมานะครับผม ก็จะมาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ งานนี้บอกก่อนนะครับว่าเป็นงานพลาสติกนะครับ หาค่อนข้างยากนะครับ นี่เขาบอกว่าเป็นมือหนึ่งนะครับ ก็มาลองดูนะ ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ผมข้างในไม่มีอะไรละ คู่มือนะครับ ผม เป็นขาวดำนะ นะครับโอเค ขาวดำนะครับ ก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ ผม ถาดที่สองก็จะเป็นอย่างนี้ครับถาดแรกจะเป็นหุ่นนะครับถาดที่สองก็จะเป็นพวกเครื่องประดับนะครับ ที่เป็นตัวประกอบหุ่นตัวใหญ่ เรามาลองดูหุ่นตัวเล็กก่อนนะครับผม มีสติกเกอร์ติดนิดนึงหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะครับผม โอเคอ่ะ ประกอบด้วยขาสองข้างนะครับ กับตัวใหญ่ใช่ไหมนะครับผม ตัวส่วนตัวนะครับ ซึ่งตัวขานี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติเนี่ยขาจะแยกไม่ได้นะ นะครับผมเต็มที่ก็ได้ดึงได้ออกมาแค่นี้นะครับผมแต่ว่าแยกไม่ได้นะข้างนะครับ หัวก็ไม่มีอะไรครับ แขนก็ ไม่มีอะไรนะอ่ะทีนี้ในการรวมร่างนะครับง่ายๆเลยใช่ไหม นะครับอ่ะแขนถึงแม้แขนตรงนี้ถอดได้นิดนึงนะไม่ใช่หลุดนะครับผม อ่ะถอดตรงนี้ใช่ไหมเห็นเขาบอก แล้วก็ลงเข้าไปโอเค ง่ายๆนะครับผมตัวนี้ หัวต้องดึงออกมานะครับผม หรือเปล่าวะ โอเคดึงออกมาได้ <laughs> ตกใจหมดนะครับผมอันนี้เป็นขาขวาไอ้ขาซ้ายใช่ไหมตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครับผม ก็ยืดได้แล้วตรงนี้ก็ หนึ่งนะครับ อ้าว สรุปมันถอดยังไงวะ ถอดตรงรูหรือว่าถอดตรงจุกนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกัน โอเคมาถอดตรงนี้ไว้ก่อน นะครับโอเค ตรงนี้จะแน่นๆหน่อยนะ โอเคแต่ก็พอดันลงได้นะครับผมแต่เวลาขึ้นเนี่ยเอาลำบากกว่า เวลาขึ้นเนี่ยต้องหาใช้อุปกรณ์ช่วยงัดนะต้องบอกก่อน อุปกรณ์ช่วยงัดอย่างที่ผมเคยใช้ประจำก็จะเป็นพวกครีมตัวที่ใช้จับโมเดลนะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยจะขึ้นลำบากนะ แต่ก็ขึ้นได้นะครับผมอ่ะทีนี้อ่ะเรียบร้อยแล้ว นี้ตัวนี้ใช่ไหม ตรงหัวไหล่นี่ครับดึงออกมาได้ก็ดึงมาได้นิดหน่อย อันนี้ดึงออกเลยป่ะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอไปดูขาก่อน ง่ายๆคือ ขานี่มันยังไงวะ ปกติขามันจะต้อง อย่างนี้ใช่ไหม คือมาติดตรงนี้แทนโอเค จะติดไม่แน่นนะ คือต้องเลื่อน คือต้องดึงออกมาใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเค แล้วก็เอาไอ้ที่ออกจากขานี่มาติดตรงนี้แทนเป็นเอว ซึ่งเวลาติดไอ้นี่ก็จะหลุดเข้าไป โอเค นะครับผม โอเคนะครับดึงขามา ตรงนี้ใช่ไหม ต้องระวังนะครับผมว่าอย่าให้มันจะดันเข้าไปเพราะว่ามัน โอเคแล้วไงต่อ ตรงนี้ดึงได้เห็นไหมเพื่อจะเยอะเพื่อจะตรงนี้ขึ้นไปโอเค แต่ไหล่เอวหลุดนะครับผม การเลื่อนขึ้นไป เนี่ยเอวมักจะหลุด โอ้นะ อึ๊บ ต่อให้ติดแน่นก็หลุดได้ นะครับผมอ่ะ ทีนี้ตรงนี้ต้องเอาออกอยู่แล้วเอาออกอยู่แล้ว แล้วอึกนะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้อ๋อตรงนี้ต้องเอาออกว่า โอเค นะครับผมอ่าเรียบร้อยเอาออกตรงนี้ใช่ไหม โอเคได้ขาแล้ว นะครับผม เห็นไหมครับ โอเคได้ขาแล้วนะ เอากล้องลงนิดนึง ปรับกล้องหน่อยนะครับผมโอเค นะ ได้ขานะครับผม ทีนี้เราก็จะมาดูชิ้นส่วนที่เหลือนะครับซึ่งเป็นการประกอบหุ่นนะ นะครับผมก็คือพวกนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม หมัดให้มาสี่หมัดนะ เนี่ยครับหมัดให้มาสี่หมัดนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นตัวสวมแขนนะก็ไม่มีอะไรนะครับเอากำปั้นออก แล้วก็สวมเข้าไป หรือเปล่า ต้องมานั่งดูอีก อ่ะ ผิดข้างนะครับผม มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ต้องดูด้วยนะครับผมให้มันตรงกัน อึ๊บ โอเค ครับสลักให้มันตรงกัน ถ้าไม่ตรงกันมันจะสวมไม่ได้ โอเค ง่ายๆนะครับผม แล้วก็ในกำปั้งสี่แบบก็จะมีอะไร แบบหนึ่งก็คือมือหลวมนะครับ ก็คือกับมือที่กำแน่นนะครับผม สำหรับในการที่เรียกว่าจับอาวุธนะ ซึ่งมันก็จะมีดาบ ก็สวมไปละกันนะครับผม โอเค อีกอันนึงเนี่ยไม่มี เอาสวมมือหลวมไว้ดีกว่าเผื่อใช้ประโยชน์นะนะครับผมตัว GODSIGMA เนี่ยเป็นหุ่นเก่านะ แน่นระดับหนึ่งนะ โอเค แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับก็คือเกาะหน้าอกนะ เกาะหน้าอกนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นปีกนะครับ ขยับได้นะครับ ตามหลัก อันนี้นะครับผม โอเค เท่าที่ดูก็น่าจะประมาณนี้ คอ โอเค มีเดือยป่ะนะครับ มีตรงนี้ เห็นไหมครับ ต้องสวมดูตูดนะ นะครับ เดือยตรงข้างหลังตรงนี้นะครับผมกับตรงนี้นะ ต้องสวมให้เข้ากัน เพื่อพยุงไว้นะครับผม ไม่งั้นร่วง แต่มันก็ค่อนข้างแน่นนะ โอเค สวมไปปุ๊บ เดือยที่คอมานะครับ แต่ทำไมมันรู้สึกมันขึ้นขึ้นวะ <laughs> เพเยอะเพเยอะนิดนึงนะ เอาถอดหัวได้ใช่ไหม ก็มาดูก่อน โอเคนะครับผมนี่มานั่ง ต้องให้พอดีอย่างนี้ใช่ไหม แต่รู้สึกมันจะหลวมๆขึ้นมานิดนึงนะ ในข้างๆหลุดอีกแล้วนะครับ ข้างๆเนี่ยมักจะหลุด แต่ต้องมากดตรงนี้ก่อน เนี่ยปกติมันน่าจะลงล็อกใช่ไหมนะครับผมก็ อันนี้ โอเค ต้องกดนะครับ ให้มันสนิท กดให้มันสนิทเลย แล้วก็ต้องมาเก็บไอ้ข้างๆนี้อีก โอ้ เป็นอะไรที่หลุดประจำนะครับ คือถามว่าหลุดง่ายไหม หลุดง่ายนะ แต่ว่าพอติดข้างบนแล้วเนี่ย มันจะล็อกให้ไอตัวแขนเนี่ยไม่ขยับใช่ไหม มันก็เลยทำให้ไม่มีความรู้สึกว่าเลื่อนเข้านะครับผม แต่ว่าก็ อืม แต่ก็ยังหลุดง่ายอยู่ ต้องใช้คำนี้ดีกว่า เพราะขามันก็ยังมีสิทธิ์ขยับเข้านะ วิ่งง่ายก็คือว่าเป็นงานที่ออกแบบมาดีนะแต่ว่ายังไม่ค่อยเหมาะการเล่นนะครับเพราะเวลาเล่นก็จะมีหลุดๆนะ โอเค แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับคือส่วนหน้าอกใช่ไหม หน้าอกก็ประมาณนี้นะ จะมีรูตรงนี้นะครับผมเนี่ยรูนะครับ ไม่เห็นปะเนี่ยรูนะครับผมจะพยายามโฟกัสให้ เนี่ยจะมีรูนะครับผม กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ โอเคเห็นรูไหมครับเนี่ยรูซ้ายขวาตรงนี้นะครับผม จะมาติดกับเดือยตรงนี้นะครับไอเดือยที่เหลือทิ้งไว้ตรงนี้ครับที่แง่งออกมา เพื่อประคองหน้าอกใช่ไหมให้มันอยู่ โอเคหน้าอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ติดหัวกลับเข้าไป หัวนี่มันทำมาให้ขยับได้นะครับผม <laughs> ไอ้ตรงนี้ปัญหา แล้วติดหัวไปก่อนดีกว่าโอเคติดหัวไป เดือยนี้ก็หลุดง่าย ต้องตัดได้แน่นโอเคหุ่นก็จะประมาณนี้อาวุธที่แถมให้มีอย่างเดียวนะครับผมเป็นดาบ นะครับผม ก็ จับได้หรือเปล่า อ่านะครับผมสอดมาอย่างนี้ข้างล่าง โอเค ประมาณนี้นะครับผมโดยรวมก็คือขยับได้ค่อนข้างดีนะเพราะแขนมันทำให้ขยับได้อยู่แล้วนะครับผม นะครับขาก็ขยับได้นะครับตัวนี้ ข้อเท้างอได้นะ นะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่เหมาะกับเล่นนะครับผมประกอบแล้วก็เล่นได้นะครับผมยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นะครับผมขอบคุณนะครับ